บอกว่าเวลาปฏิบัติแล้วฟุ้งซ่านในเรื่องเดิมๆก็พยายามตัดออกแล้วก็กลับมา แบบเดิมอีกคือฟุ้งซ่านแบบเดิมจะทำอย่างไรดีครับ
อืม
อาจารย์ก็
ทำไปแค่นี้เรื่อยๆอย่ากังวลอย่า ก็จะมีมีพวกที่บอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ผลหรอกกิเลสแบบเดิมก็เกิดมาอีก ผล ไม่ใช่ว่า ไม่ให้กิเลสแบบเดิมไม่โผล่ขึ้นมา ผลคือพระเจ้าเอาความเร็ว ในการทิ้ง เพราะรูปแบบ กิเลสแบบเดิมเนี่ย มันก็จะ เกิดมาเรื่อยๆ โยมดูที่พระเจ้าตรัสบุคคลสี่จำพวกในโลก ที่พระองค์เรียกว่าอุปธิปหานายะ อุปธิปฏินิสักขายะ <coughs> บุคคลพวกนี้ ประหารซึ่งอุปธิสลัดคืนซึ่งอุปธิแล้ว ตั้งแต่ คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ เรียกชื่อเหมือนกันหมดเลย นั่นแสดงสี่คนเนี่ยใช้มรรควิธีเดียวกัน คือประหารอุปธิสลัดคืนอุปธิ แล้วพระเจ้าก็เรียกพวกที่หนึ่งว่าผู้ที่ยังมีกิเลส เรียกผู้ที่สองว่าผู้ยังมีกิเลส เรียกผู้ที่สามผู้ยังมีกิเลส เรียกผู้ที่สี่อรหันต์ ตูมเดียวเป็นอรหันต์เลย พวกที่สามเนี่ย ขนาดความพลั้งเผลอสติของเขาเนี่ย เหลือเพียงแค่หยดน้ำสองสามหยด ที่กำลังหยดลงในกระทะร้อนๆนิดเดียวแค่นั้นน่ะ ยัง พระเจ้ายังไม่ให้เครดิตเลย ยังเรียกมีกิเลส เห็นไหม อ่า พระองค์บอกว่า ความ ความเร็วของ อารมณ์เนี่ยที่เหือดแห้งไปเนี่ย หรือความเร็วของน้ำ ที่เหือดไปเนี่ย เร็วกว่า การหยดของน้ำที่หยดลงมา น้ำมันจะหยดลงมาก็ใช้เวลานิดนึงนะตืดแปะ พอแปะเนี่ยโดนปั๊บฟับ หายเลย นะ เพราะว่าเขาทิ้งอารมณ์เร็วดุจกระพริบตานะ อุปมาดุจกระพริบตา ใช้อันเดียวกับอุปมาหยดน้ำที่หยดในกระทะร้อนๆหรืออุปมาดีดนิ้วหรืออุปมาถมน้ำลาย ถมฟุบ นะ อารมณ์เกิดมาปุ๊บต้องหายอันนี้คือใช้อุปมาระดับเดียวกันหมด เปลี่ยนอายตนะ แค่นั้นเอง พออายตนะเปลี่ยนไปผู้เจ้าปรับอุปมาแต่ ล้วนแบบเร็ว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 ทั้งนั้น นะ อันนี้ก็คือดุจกระพริบตาอันเดียวกัน เท่ากับหยดน้ำ หยดลงในกระทะร้อนๆฟับหายความเร็วที่หายไปเนี่ยฟับเนี่ย เร็วกว่า การหยดของน้ำที่หยดมา นั่นคือคนคนนี้พอรู้อารมณ์ขึ้นมาปุ๊บฟึบ กระพริบตาหมดได้ แต่ยังสร้างภพอยู่ยังคิด เรื่อยๆแต่คิดปุ๊บดับคิดปุ๊บดับคิดปุ๊บดับไม่ต่อ เก่งขนาดนี้ผู้เจ้าบอกโอ้ยังมีกิเลส นะ เป็นบุคคลพวกที่สาม ซึ่งถ้าไปดูในบาลีจะใช้คำว่าสระสังกัปปา สระสังกัปปาเนี่ย คนที่อภิภายตนะเนี่ยครอบงำอายตนะได้เนี่ย ใช้อกุศลสังกัปปา อกุศลสระสังกัปปานะ สระสังกัปปาเนี่ยคือสังกัปปะที่แผ่ซ่านไป ในอกุศล แล้วเราทำให้ไม่เกิดขึ้นได้ครอบงำได้นี่เรียกว่าครอบงำอายตนะ บุคคลนี้เรียกว่าเป็นผู้มีอภิภายตนะ เป็นผู้ครอบงำอายตนะได้ เอาแค่อกุศลไม่เกิด แต่เป็นอกุศลในระดับสังกัปปะ ในระดับอนุสัย แต่พวกเนี้ย ไม่มีคำว่าอกุศล ใช้คำว่าสละสังกัปปะ นั่นคือ รวมหมดเลยทั้งกุศลอกุศลที่เป็นส่วนสังกัปปะ ก้อนใหญ่เลย รวบทีเดียว ดังนั้น เวลาเราทิ้งทิ้งทิ้งไปเรื่อยๆเนี่ย เราไม่ได้สนใจ เนื้อหาอารมณ์ เราสนใจอาการที่จิตโน้มเข้าไป แล้วจิตจับยึด ไม่ได้สนใจหนังสือ ว่าหนังสือจะสีขาวจะสี ม่วงจะสีเขียว เล่มบางเล่มหนาไม่ได้สนใจสนใจว่า มือกำลังเอื้อมไปจับ และจับแล้วไม่ยอมปล่อย สนใจตัวนี้ ใครสนใจตัวนี้ นั่นคือสนใจสังโยชน์เบื้องสูง และการจะเห็นประเด็นตรงนี้เห็นยากด้วย ถ้าเห็นแล้วทำ ก็ทำได้เลย ชื่อว่ามีปัญญินทรีย์มาก นั้นถ้าโยมเข้าใจ แล้วโยมก็ทำตรงนี้ มันก็คือรวบทีเดียวง่าย ไม่ต้องไป สนใจอ๋ออันนี้โกรธโกรธลูกอันนี้โกรธสามีอันนี้โกรธเพื่อน นะอันนี้เรื่องนั้นอันนี้เรื่องนี้ อันนั้นเนื้อหาสนใจฉาก ฉากที่แสงไปกระทบหรือผืนนา ตอนนี้เราสนใจเมล็ดพืชหรือลำแสง ที่พุ่งไป นะ อันเนี้ยจะเรียกบุคคลผู้ อุปธิปหานายะ อุปธิปฏินิสักขายะ ประหารซึ่งอุปธิปหานายะก็คือประการประหารการฆ่า การฆ่าอุปธิ อุปธิปฏินิสักขายะก็คือสลัดคืน อุปธิ อุปธิในส่วนนี้ ก็คือส่วนภวะปฏิลาภิกานิ ภวะก็คือการพุ่งเข้าไปหาอารมณ์ การพุ่งเข้าไปเนี่ย บาลีใช้คำว่านติ นติแปลว่าการโน้มไป ก็จะเหมือนกับลำแสงที่กำลัง พุ่งเข้าไปหาฉาก อาการนติการโน้มไป และอาการจับยึด พอโน้มไปปั๊บ วิญญาณมีที่ตั้ง พอมีที่ตั้งปุ๊บ ตั้งต่อ ไม่วางไม่ปล่อย นี่คือจับยึด จับยึดเนี่ยเรียกอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ เครื่องผูก การเกิดที่ได้มาเป็นเครื่องผูก อุปติแปลว่าเกิด ปฏิลาภิกานิแปลว่าได้มาปฏิลาภาแปลว่าการได้ สัญโยชนานิแปลว่าเครื่องผูก การเกิดที่ได้มาเป็นเครื่องผูกเราพอใจกับการผูกติดกับอารมณ์ นี่เป็นหนึ่งในสังโยชน์ เราพอใจกับการที่จะได้คิด นี่เป็นภวะปฏิลาภิกานิ เห็นไหมว่า ความอยากคิดเนี่ย เป็นสังโยชน์ เป็นสิ่งที่เราต้อง ต้องไม่อยากได้ แต่มันก็ได้มา ทุกวินาทีเลยคิดตลอดเลย นะ อืม แรกๆคนให้ทิ้งความคิดแล้วมันทิ้งได้ยังไงความคิดมันมันคือเรา เราเห็นว่ามันคือเราแบบเต็มร้อยชัดเจนเราทิ้งไม่ได้หรอกความคิดเราต้องเก็บเอาไว้ คนจะทิ้งความคิดได้ยังไงเป็นไปไม่ได้ เมื่อกำลังเราไม่ถึงปัญญาเราไม่พอเราก็จะไม่เห็นประโยชน์ แต่ถ้าเราเข้าใจปุ๊บเราก็อ่ะเนี่ยสนใจตัวนี้ เพราะการทำงานขันธ์ห้ามันจะมีสองส่วน ส่วนของของลำแสงกับฉาก นะ ส่วนของลำแสงเนี่ย พุ่งเข้ามานะ พอลำแสงพุ่ง ชนฉาก นะเกิดรัศมี รัศมีคือสีเขียวนี่เรียกรัศมี พระองค์ใช้คำว่าสุริเย แสงแดดเนี่ย ส่องมาที่ฝาเรือนฝาเรือนใช้คำว่าพิติ พิติบาลีพิติแปลว่าฝาเรือน เมื่อสุริเยส่องมาแดดส่องมาทางเข้ามาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกของตัวเรือน รัศมีจะปรากฏที่ไหน แสงแดดปรากฏที่ไหน สาวกบอกที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระเจ้าข้า ฝาเรือนด้านนี้ รัศมีก็คือรอยแดด หรือสีเขียวที่เกิดขึ้น เกิดเพราะการชนถ้าไม่ชนมีไหมไม่มีชนมีชนตรงไหนมีตรงนั้น ดังนั้นแสงสีเขียวกับลำแสงอันเดียวกันไหม อันเดียวกันไหม อันเดียวกันสิ ก็ แตะตรงไหนก็เขียวตรงนั้นนะ <laughs> ใช่ไหมเนี่ยลำแสงก็วิ่งไปแตะตรงไหนก็เขียวตรงนั้นนะก็อันเดียวกัน แค่มันเกิดปฏิกิริยาเปล่งรัศมีขึ้นมา รัศมีบาลีใช้ว่ารัศมิ นะภาษาไทยรัศมี รัศมี ถูกเรียกว่าวิญญาณ คือกิริยาที่รู้แจ้ง ลำแสงเนี่ยเป็นธาตุรู้พร้อมจะรู้ แต่จะไม่รู้ถ้าไม่ชน ถ้าชน ถึงเกิดปฏิกิริยาคือการรู้แจ้งขึ้น จึงจะเกิดรอยแดดจึงจะเกิดรัศมี รัศมีนี้เป็นรัศมีของใคร ของลำแสงหรือของกระดาษ ของลำแสง ลำแสงคือมโนรัศมีเรียกวิญญาณ ฉากเรียกธรรมัง องค์ประกอบของผัสสะต้องมีสามคือมีมโนมีธรรมัง และมีมโนวิญญาณ ท่านจับสองอันนี้เชื่อมกัน เป็นวิญญาณของมโนนะไม่ใช่วิญญาณของธรรมัง อืม รัศมีไม่ได้เกิดจากธรรมังรัศมีเกิดจากมโน จึงเรียกมโนวิญญาณ นี่คือองค์ประกอบของผัสสะจะมีสามเสมอ ไม่ว่าทางช่องทางอายตนะใด เห็นนะ ลำแสงที่พุ่งมาขณะที่กำลังพุ่งมาเนี่ยนติ เรียกการโน้มไป หรือเรียกอย่างว่าภวะตัณหา ภวะคือภพ ตัณหาคือความอยากความอยากในการมีภพ ตัวภพนี้ก็คือคิดนึก ตัวภพจะแบ่งเป็นสี่ ตัวฉากจะแบ่งเป็นสี่ เรียกว่าจัตตโสวิญญาณทิติโย สี่วิญญาณที่ตั้ง ทิติโยทิติแปลว่าที่ตั้ง จัตตโสแปลว่าสี่วิญญาณสี่วิญญาณที่ตั้ง วิญญาณไปตั้งสี่ที่ ฉากมีสี่แบบ รูปเป็นฉากเวทนาเป็นฉากสัญญาสังขารเป็นฉาก ท่านก็ตรัสทีละอัน วิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันที่เป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณอาศัยเวทนาสมมติไอ้นี่เป็นเวทนาก็เป็นฉากเหมือนกัน แต่เปลี่ยน ก็ตั้งอยู่ได้เห็นนะเหมือนกัน เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันที่เป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณอาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ วิญญาณอาศัย สังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ แต่ตรงไหนก็เขียวตรงนั้นเหมือนกัน นะ อุปมาของพระเจ้าก็ห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดเลย เพราะจะเชื่อมไปสู่พระสูตรอื่นๆอีก เชื่อมโยงกันหมดเปลี่ยนไม่ได้ เนี่ยเราเข้าใจตรงนี้ก็จะโอ้ชัดเจนอะไรขึ้นมาก เราจะเข้าใจว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงตำหนิสาติเกวัตบุตร ที่บอกว่า วิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไปในภพนั้นภพนี้ พระเจ้าบอก โมฆบุรุษ เรากล่าวว่าวิญญาณเนี่ย เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมากไม่ใช่หรือ เว้นจากเหตุปัจจัยแล้ว วิญญาณมิได้มีมิใช่หรือ ดังนั้นรัศมีจะเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยคือการชนกัน ของสองสิ่ง คือมโนกับธรรมัง วิญญาณไม่ได้มีอยู่ของมันแล้วไม่มีการตาย ถ้าวิญญาณไปสู่ภพนั้นไปสู่ภพนี้แล่นไปที่นั่นที่นี่วิญญาณก็ไม่ดับก็ไม่ตาย นั่นคือมิจฉาทิฏฐิ และสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาจะมีทิฏฐิแบบนี้ว่าวิญญาณเนี่ย สิ่งที่เรียกกันว่าจิตมโนวิญญาณเป็นของเที่ยงแท้มั่นคงถาวร ตั้งอยู่ตลอดกาล นี่คือทิฏฐิของพราหมณ์ นะ พวกนี้มีพระสูตรหมดนะ เดี๋ยวไว้มีเวลาค่อยขึ้นให้ดู ถ้าขึ้นพระสูตรแล้วเดี๋ยวมันจะสะดุด เอาว่าเราฟังให้เข้าใจเป็นเรื่องต่อเนื่องไปอาจจะมาจะหยิบแค่ keyword มาปึ๊บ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 มาอืม ดังนั้นสมณพราหมณ์เราอื่นเขาจะคิดอย่างนี้ว่าจิตมโนวิญญาณเนี่ยเที่ยงแท้ แต่พระเจ้าบอกไม่ใช่ สาติก็คิดว่าเที่ยงแท้ก็เลยถูกตำหนิว่าเป็นโมฆบุรุษ พอเกิดวิญญาณรัศมีเนี่ย แล้วยังไม่ดับมีการผูกติดไปเนี่ย อันเนี้ยถึงจะเรียกว่าจิต ช่วงลำแสงเรียกมโน เกิดรัศมีเรียกวิญญาณ รัศมีอยู่ติดกับอารมณ์ไปไม่ดับเรียกว่าจิต แค่นั้นเอง สามสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งเดียวกันแต่เกิดกันคนละช่วง ก่อนชนเป็นมโนเป็นลำแสงเฉยๆพอขวางปั๊บชน วิญญาณ การรู้แจ้ง วิญญาณอยู่ติดต่อเนื่องไปเรื่อยๆจิต พระองค์ก็เชื่อมวิญญาณกับจิต ว่าคือเนื้อเดียวกัน บอกว่าปฐมังจิตตังอุปนังปฐมังวิญญาณังปาตุภูตัง แรกจิตเกิดก็คือแรกวิญญาณปรากฏนั่นเอง ตำแหน่งเดียวกัน นั้นขณะที่เราเรียกตำแหน่ง สีเขียวว่าเป็นวิญญาณณตรงนี้ก็คือจิต วิญญาณเป็นกิริยาที่รู้แจ้งมันรู้แจ้งว่าอะไร รู้แจ้งว่า นี่คือรูปหรือนี่คือนาม ถูกต้องไหม พูดได้อีกมุมคือ นามรูปเกิดขึ้น เกิดขึ้นในความรู้ของจิตนั่นเอง เรียกว่านามรูปัสสะอวักกันติ นามรูปเกิดขึ้น หรือนามรูปะสมุทโย นามรูปมีการเกิดขึ้นแล้ว เกิดเพราะการชนปั้ง รู้แจ้ง รู้แจ้งอะไรรู้แจ้งรูปรู้รู้ รู้แจ้งอันนี้เวทนาหรือรู้แจ้งสัญญาหรือ รู้แจ้งอะไร สี่ที่รูปเวทนาสัญญาสังขาร จัตตโสวิญญาณทิติโยที่ตั้งวิญญาณสี่ รวมวิญญาณหนึ่งเป็นห้า ตัวที่ห้าเนี่ยเกิดจากสองตัวชนกัน ดังนั้นตัวที่ห้าจะหายไปถ้าไม่มีการชน เกิดขึ้นเมื่อมีการชน ดังนั้นไอ้ตัวที่ห้าเนี่ยเกิดดับตลอด การมีของมันไม่ได้มีถาวรเดี๋ยวมีเดี๋ยวหายเดี๋ยวมีเดี๋ยวหายนะ ตลอดวันตลอดคืน พุทธเจ้าจึงบอกสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน เกิดดับตลอด เป็นตัวตนชั่วคราว ไม่มีถาวร แต่เพราะมันละเอียดมันเลยเนียนติด กันตลอดเลย ถ้าเข้าใจเรื่องจิตมโนวิญญาณก็ สบายละ อืม เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง นะ ที่ก็มีความเข้าใจผิดกันเยอะตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลเลยแม้แต่ภิกขุในธรรมวินัยนี้ก็ เข้าใจผิดมาตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลเช่นกัน เป็นสิ่งที่เข้าใจยากพอสมควร